เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมจะชนะหรือไม่ ต้องไปติดตามชน เอ้ยไม่ใช่ชนนี่ชม อืม อืม อืม
เล่นกับยายดีๆไม่ได้
เออ
ยายตัวคนเล่นดีนะ ยายเคยเล่นยากปากกามากๆเก่งตกมาอย่างนี้เนาะ ไม่เคยเล่นยากสักครั้งเลย
อืม มันจะอะไรลักหนานี่ครับ หน้าปกมันก็เป็นแบบนี้แหละ อืม เอาละครับตอนนี้ผมใช้ตัวนี้ อืม อืม นั่นนั่น
เสพสุราเคล้าเสียงเพลง ชีวิตนี้สั้นนัก
สกินดู นี่สกินดู
เสพสุราเคล้าเสียงเพลง ชีวิตนี้สั้นนัก
อืม
อันตัวข้านี่คือเซียนที่จุติบนโลกมนุษย์โดยบังเอิญ อันชีวิตมนุษย์โลกนั้นแสนยาก
โอเคเราเข้าไปดูกันเลย
ต้องลำบากตรากตรำทนกันไป
เริ่มย่อ อาปาเช่ ย่อโฮโฮ ย่อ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 ย่า ย่า ย่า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  ยี่ย่า ย่า ย่า อ่า ย่า ย่าเฮีย โอ้ อืม พี่หาเรื่องกับยี่ ราชสีห์ขนทอง สุนเจีย ไอ้ฝีมือจะแค่ไหนเชียวพอชกกับปืด อ๋อ ปืดมาแล้ว โย โยโยโย
นี่นึกไม่ถึงว่าอายุแค่นี้ จะมีฝีมือถึงขนาดนี้
โยโยโย โยเฮีย ว้ายยยยยโย อาซอยโยโอ้ มันมันโอ้จอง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  อืม
ฮะเลิกเลิกแล้วใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
หากได้ครองดาบมังกร จะได้เป็นหนึ่งในยุทธภพจริงเหรอ
เดิน วันนี้จะมาเหรอเลิกแต่จะมาแต่กินอะไรจะมากิน
ฮ่าโย ฮ่า ส
จอมยุทธสบายดีหรือไม่
คุณ
สบายดีสิ เฮ้ย ว้า อีงั้นแกเจอนี่ อี
อย่างนั้นแล้วคุณเอ้ยคุณก็เครียดไปตลอดชีวิตนะสิคะ
อ๋อ
ให้ข้าลุยเอง
เออ ให้ความสุขตัวเองบ้างสิคะคุณ
อี ลูกเตะพลังภายนะเออ
ให้ความสุขกับตัวเองคือว่า
มันมัน เอ อ อืม อี
ถ้าอย่างนั้นนะ
อี
คุณก็อยู่ตลอด
อามิตา
คุณก็อยู่อย่างอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตนะสิคะคุณ
อืมอ๋อ แกโง่หรือเปล่า เออคลึง
คุณเอ้ย
วงแหวนพิเศษสีเขียววิ่ง
หาลูกหาเมีย
จงเข้าไปอยู่ในตูดของฉันซะ
คุณไม่เอาเองอ่ะคุณไม่เอาเองอ่ะ
พิมพ์อะไรอ่ะ อะองอะไม่กูเลย
ถ้าถ้าคุณ
เฮ้ย
ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะนะคุณ
จะอะไรนักหนา
คุณก็อยู่คนเดียวไปตลอดเลยสิ นะ
อามิตาพุทธ
อ๋อไม่ตอบพูดอะไรนักหนา
ท่ามกลางอี้มีไท่เก๊ก
คิดได้อย่างนั้นเหรอคุณคิด
กำเนิดขึ้นมาเป็นสองหลัก
อืม
ได้อย่างนั้นเหรอพอหกสิบปีต้องเข้าวัด
เออ อืม
ต้องหาที่พึ่งต้องหาทางทำอ่ะ
เฮ้ย
แหม
ต้องไปหาใครดิอ้อ
กำจัดสิ่งชั่วร้ายนำทางสู่สว่าง
หาขี้ อืม
คุณไม่มีจิตใจของคุณ
เอ่ออะไรวะ ทำทางคือ
หากมีหญิงงามเคียงกายจนแก่เฒ่า
คุณมีจิตใจไหม
เอออะไรอ่ะ
ไม่ว่าที่ใดๆ
ถามที่ว่าคุณ
จะพูดอะไร
ก็เป็นยุทธภพทั้งสิ้น
คุณมีจิตใจไหมมีจิตใจที่จะรักใครสักคนไหม
ฮ่า ตายจะเถอะ
จิตใจของคุณหาความสุข
อย่า
ส่วนตัวตัวเองไม่ได้
อย่า
หัวใจมีไหมคุณไม่มีหัวใจเลย
อ่าเราจะไปสู้กันเลย อย่า มีมาอย่างแค่นั้น
คุณ
ลูกเตะพลังภายใน
คุณไม่
อย่า
คุณจะมี
อ่าอย่าอย่าอย่า
ความเครียด
อ่าอย่าอย่าอย่า
ความเครียดก็ไม่มี
เฮ้ย ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม
คุณคิดอย่างนั้นก็คุณอยู่คนเดียวเถอะ
เฮ้ยอย่า
อยู่อย่างกับมานอยู่กับพุทธอยู่กับมานอย่าเอาอย่าเอาความสุขใส่ตัวเองเลย
อ่า เออ อย่า
ถ้าอย่างนั้นนะคุณจะเครียดจนกว่าโดอายุหกเจ็ดสิบปีก็คุณยังเครียดอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
แล้วคุณหาความสุขตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่ว่าหนู ไม่ใช่ว่าคุณจะรักหนูเอาหนูหรอกคนอื่นน่ะไม่ต้องมามองหนู หนูก็แค่คนใต้ธรรมดา
เฮ้ยวันนี้ออกแรงเหนื่อยไปหน่อย
ก็คุณห้าคุณหาคนอะไรที่อยู่ใกล้ๆของคุณสิ
เฮ้ย ยังไม่ตาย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  เออ
หาความสุขตัวเองบ้างก็ดีไม่ใช่ว่าเออหาความสุขของ
อย่าเจอเจอ ขาดำสันจิ อย่าย่อลูกพายุไฟ
ใช่
ชาโอ้ยย่อ
ผมไม่
เออไปแล้ว
ไม่มีใครผมไม่มีใคร
ผมเหนื่อยมาก
ไม่รู้ว่าคุณจะมีหนูจะหึงเหรอ
ๆอ่าฮะ เอกอาจารย์สู้แล้ว
มี มีแล้วหนูก็ไม่ว่าอะไรคุณ
ขาดำสันจิ อามิตาพุทธ นี่ มาชกกันหน่อย
แล้วเขาไม่หนูไป แล้วถ้าหนูไปแล้ว คุณจะรับหนูเป็นเมียหรือเปล่าเนาะ
อืม
แน่ใจไหม พูดได้พูดตอนนี้พูดได้ตอนนั้นพอไปจริงแล้วจะทิ้งหนูแล้ว
เหนื่อย
ทำไมไม่ทิ้งล่ะ
โอ้ย
คุณไม่ได้รักนี่
ผมจำไปหน่อยครับขอไปด้วย
ผู้หญิงไปหาคุณเอง รำคาญเรื่องอะไร
โอ้โหยังมีอีกยังมี
แหม
อะไรวะ
แหมคุณก็คิดได้อย่างนั้นนะคุณดูถูกหนูนะ
อะโต
คุณดูถูกหนูนะคุณน่ะดูถูกหนูนะ
เฮ้ย
พูดผิดจะพูดใหม่ได้นะคุณ
ยอ มาประเทะกัน
จะไม่แปลกอะไรในเมื่อสามีทำงานอ่ะ
ดินแดนแห่งป่าเขา
สุกปรกก็ไม่เป็นไรนะสามีของเองอ่ะ
จงมามันอยู่
จะหอมจะจูบทำยังไงจะกอดยังไง
อยู่ที่ ระบบขี้ภายใน
คนคนเหมือนหนูนะถ้าเขาทำงานอย่างนั้นนะนะหนูก็รับได้ แม้แม้แต่มือ
เอ๊
แต่
อะไรวะยังชกตายเลย่
ใช ใช่ที่มอมมัน
ยืนเฉยทำไมล่ะพี่บ่าว อืม
ใช่
อืม
ใช่หนูไม่ว่าอะไรนะถึง
อะไรพี่บ่าว นี่หมัดมึงไปเอ้ย
ต่อยต่อให้มอมแมม
อือ
หน้าตาดำบูดซีดก็หนูให้จูบหนูให้หอมเลยนะ
เป็นไงล่ะ เฮ้ยอาจหาเรื่องเนาะ
สามีเรา แล้วหนูไม่ใช่ว่านั่นแหละหนูไม่ใช่ว่าแล้วคุณพูดเองเออเองทางนั้น
จะไป ไหน ดี
แล้วคุณพูดว่าเออมาอยู่กับผมเนี่ย
วางไงนะ
แล้วว่าผมอยู่
ตรงนี้การต่อสู้
ใช่
หน้ามันไฟเพลิง
เอาคุณนะ
วิฆาตเลย
นะ
ว่าลูกเตะขาดำทันที
อืมอืม อืม
อืม ย่า ย่า ย่า
อืม
เฮียเฮียย่า
แล้วคุณพูดแบบ
บัดเพลิงระดับอัคคี
เองไหมเมื่อกี้
ตายแล้วเธอแก ย่าย่า
เอง
ย่า
คุณบอกว่า
ย่า
เองกับเขา
ย่า
ในเมื่อเราไปไปหาเมียมี
ลูกเตะขาภายในพายุสลาตัน
หอม แล้วทำไมเมียคนไหนคุณไม่เลือกสามีหนูอะ
บูม
จะให้คนอื่นหอมได้ยังไงล่ะคุณ
นี่ชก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 
ในเมื่อสามีหอมตัวเลอะเทอะสกปรกแค่ไหนก็เป็นสามีของเรา
โอ้เหมือน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์
เรารักเขาเราก็ต้องทำได้ต้องอยู่ได้ที่คุณ
กดแชร์ กด subscribe ถ้ากดเกินสิบคน
คุณนะพูดผิดพูดใหม่ได้
เราจะสร้างเป็น
พูดกับผู้หญิงคนอื่นได้แต่พูดกับสามีพูดอย่างนั้นหนูไม่
เออเขาเรียกว่าอะไรแล้ววะ ลืมแล้วครับ เอ่อประมาณสักเอ่
หนูไม่ถือสาหนูหรอกนะ
อ
คุณเขาจะเป็นคนยังไงเป็นคนที่อยู่สมมุตินะถ้าเป็นที่อยู่เออไม่สม
อืม เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะสร้างภาคสองนะครับ
ในเมื่อหนูรักหนูก็
ถ้าเขาเกินสิบคน เรียกแบบนั้นไปเลย
ยอมรับได้ทุกอย่างเขาเป็นสามีของหนูอ่ะ
เออ
ถ้าหนูรับได้ห้นูรักเขานะหนูรับได้
ก็ได อืมขอบคุณครับที่รับชม
ถึงเขาจะปกแค่ไหน เป็นยังไงไม่มีอะไรหนูก็ได้
ฮ่ามาดูท่าเท่ก่อนกลับไปนะครับ
ไม่จำเป็นที่ต้องว่าเออผู้ชายคนที่อยู่ไม่หล่อ
นี่ ย่อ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 ลาก่อนนะ
เราไม่เอาไม่ใช่ อยู่ที่ใจอยู่ที่น้ำใจนะคุณ
นี่คือท่า ลาก่อน bye bye ย่อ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 ย่า
คุณอยู่ที่น้ำใจไม่ใช่อยู่ความสวยความหล่อ ความงามหรอกนะ